สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงทีมฮุนไดฮิลสเตทของน้องสองวิภาวีศรีทอง ซึ่งชนะติดต่อกัน เก้า ครั้ง และก็ รักษาอันดับหนึ่งไว้ได้อีกครั้งหนึ่ง แม้จะขาดตัวเซตหลักอย่าง คิมดาอิน การชนะแม้จะขาดตัวเซตหลักอย่างคิมดาอิน และก็ชนะติดต่อกันถึง เก้า ครั้งของทีมฮุนไดฮิลสเตทก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงขาขึ้นของทีมนะครับ ทีมฮุนไดเผชิญกับตัวแปรที่ไม่คาดคิดในการคว้าชัยชนะ เก้า เกมติดต่อกัน คิมดาอิน คือตัวเซตหลักของทีม ไม่สามารถลงเล่นได้ เนื่องจากไข้หวัดใหญ่ นี่น่าจะเป็นข่าวดีของ Pink Spider ที่จะเก็บชัยชนะได้อีกครั้ง แม้ว่าฟูลทีมก็ตาม ฮุนไดก็ยังเคยแพ้กับ Pink Spider ทั้งในรอบแรกและ รอบที่สอง ในสถานการณ์เช่นนี้ โค้ชคังซองฮยองของทีมฮุนไดก็ได้ตัดสินใจเลือกคิมซาลัง ซึ่งเป็น มือใหม่นะ <laughs> แทนคิมดาอินนะ ในเกมที่อาจจะพ่ายแพ้และเสียตำแหน่งอันดับหนึ่งที่กำลังนำอยู่ณขณะนี้ นับว่าเสี่ยงมากเลยนะครับ เพราะว่าคิมซาลังเพิ่งเล่นลีกอาชีพเป็นปีที่สอง และไม่เคยเล่นเป็นตัวจริงมาก่อน และยังมีอายุเพียง สิบเก้า ปียังขาดประสบการณ์ ถือว่าโค้ชตัดสินใจได้ถูกนะ เพราะว่าผลลัพธ์ก็คือความสำเร็จของทีมฮุนไดที่ ชนะ ทีม Pink Spider ด้วยคะแนน สามต่อหนึ่ง ในการแข่งขันโคโววีลีกที่อินชอนเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกหก เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าคิมซาลังดูกังวลเล็กน้อยในเซตแรกของการแข่งขัน เพราะลูกที่เซตไปให้พี่ๆในทีมโดนบล็อกถึง ห้า บล็อกในเซตแรกนะครับ เมื่อซาลังคิมซาลังได้ผ่อนคลายมากขึ้นเรื่อยๆก็สามารถเซตได้อย่างมั่นใจ โดยกระจายบอลไปให้กับโมมายังโยจิน และก็น้องสองวิภาวีศรีทอง เรียกได้ว่าเป็น สาม ตัว เอส หลักนะในการทำแต้มหรือตัวบุกทำแต้มทั้ง สาม คนครับ ซึ่งทั้ง สาม ก็ทำคะแนนได้เลข สอง หลักก็คือเกิน สิบ ก็คือโมมะทำได้ ยี่สิบสี่ คะแนน ยังโยจินได้ สิบห้า คะแนน และก็ น้องสองวิภาวีทำได้ สิบสี่ คะแนน รวมกันทั้ง สาม คนนี้ได้ถึง ห้าสิบสาม คะแนนนะครับ คิมซาลังกล่าวหลังจบเกมว่า แทนที่จะพยายามเคร่งเครียดกดดันในการเล่น ฉันพยายามทำตัวสบายๆ หรือว่า take it easy อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่กดดันอย่างที่พี่ๆในทีมแนะนำนะครับ นี่ก็เป็น คำกล่าวหลังจบเกมนะครับ ในวันนี้ เกมดังกล่าวแสดงเห็นถึงที่มาของพลังของทีมฮุนได ซึ่งยังครองอันดับหนึ่ง และก็เป็นพลังของทีมที่เข้มแข็ง คิมซาลังยังสามารถเซตบอลได้อย่างสบายใจไม่กดดัน แม้ว่าองค์ประกอบของผู้เล่นในทีมจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยก็ตาม เกี่ยวกับแนวโน้มขาขึ้นของทีมในฤดูกาลนี้ ยังฮโยจินกล่าวว่า ดูเหมือนว่าทีมของเรามีความสมดุลดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งหมายความว่าทุกคนในทีมมีบทบาทของตนเอง แทนที่จะพึ่งพาผู้เล่นคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะ เขากล่าวว่าแต่ละคนทำงานได้ดี โดยการที่วิภาวีให้การป้องกันที่ดี รวมถึงการขุด ส่วน middle block ก็โฟกัสไปที่ มุ่งเน้นไปที่การโจมตีและการบล็อกอย่างรวดเร็ว ยังไฮโยจินยังอธิบายต่อว่า ตัวเซตก็เซตได้อย่างมีคุณภาพ และโมมาก็จบสกอร์ได้อย่างดีนะครับ พลังแห่งการสื่อสารที่ทุกคนตั้งแต่ผู้เล่นต่างชาติ ไปจนถึงสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของทีม ก็ได้แสดงความคิดเห็นกันอย่างแข็งขัน ซึ่งเปล่งประกายเช่นกัน ยังฮโยจินยังกล่าวว่าเราพูดคุยกันมากมายในสนาม ดูเหมือนว่าตอนนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของทีมไปแล้ว ยังโยจินยังกล่าวอีกว่าโมมามีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการปรับตัวในตอนแรก แต่ตอนนี้เธอมีความกระตือรือร้นมาก ส่วนวิภาวีได้กลายเป็นคนเกาหลีไปเลย ยังฮโยจินกล่าวพร้อมกับรอยยิ้มนะครับ ว่าตอนนี้วิภาวีนี่เหมือนคนเกาหลีไปแล้วนะครับสำหรับ Standing ล่าสุดทีมฮุนไดยังคงรักษาอันดับหนึ่งไว้ได้ โดยทำคะแนนได้ถึง สี่สิบ แต้มนะครับ โดยการชนะ สิบสาม แพ้ สี่ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมั่นใจของทีมที่จะคว้าชัยชนะเป็นครั้งที่ สิบ ติดต่อกันได้หรือไม่ เพราะจะต้องเจอกับทีม ไอ บี เค Artros ของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ ซึ่งฟอร์มการเล่นกำลังดีวันดีคืน ทั้งสองทีมจะเจอกันในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกหก ก็จะได้รู้กันว่าเราจะชนะติดต่อกัน สิบ นัดได้หรือไม่นะครับ ยังโยจินกล่าวนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก Sport Trend นะครับ ก็เป็นข่าวของทางเกาหลีใต้ โดยนักข่าวแบแจฮึงฮึงนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับช่อง Jowsports นะครับ ด้วยการกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ